ของธรรมดา
โอ้ มาฮอดคนแรกเลย
เป็นได้ทั้งปฐมวัย มัชฌิมวัย
ว่าหยัง ตอนนี้ก็กำลังไหว้พระเนาะ ไหว้พระรับศีล อธิษฐานในใจเนาะให้ไล่มันนะ บ่ให้ไผได้ยินนำ หาสิอุทิศบุญไปหาไผก็บ่มีบ่มีไผรู้นำเนาะ รู้คนเดียว
นะขออนุญาตแน่
ไร้สาระเลย
นะขออนุญาตแน่
อ่ะ เล่นกันยาท่านนะโมสิเว้าหยังนะโม อย่าว่าได้อันเว้าคืออ้ายเว้านะเฮ็ดคืออ้ายเว้านะ
อืมคือไอ้ว่าวนั่นแหละคือจะว่าวนั่นแหละ
เอ้ย สบายดี สบายดีตอนดึก ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งเนาะ ตีหนึ่งสามสิบสามนาที ซึ่งมื้อนี้เป็นบุญ เป็นมื้อบุญห่อข้าวสลากเนาะทุกคน หากมาแต่ยอดโกนอาบน้ำแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นห้าโมงเราสิไปใส่บาตรเนาะทุกคน ตัวแดงๆ ขึ้นสิบห้าค่ำเนาะ เป็นวันศีล เดี๋ยวตอนห้าโมงนี้เราสิไปพ้อกันอยู่วัดเนาะทุกคน เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าสิเราสิไปวัดใดไปใส่บาตรนะ ตอนนี้ก็ขอตัวนอนก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัดเลยเนาะ ได้เวลาท้ายละ โอ้ สบายดี เป็นตอนเช้าและรอนี่ล่ะไปไอ้นโมนอนเต็มตีนเนาะ เต็มตีนบ่
เออเออเออ
โดยเหรอ
โอ้ย
<laughs> ว่ายตอนนี้ก็สิไปใส่บ้านเนาะทุกคน หึนโมสิจับกล้องบ่มาจับบ่ถ่ายไอ้นัทเนี่ย
อืม
ถ่ายไอ้นัทดู
มัน
นัททิว นัททิวอ่า
หา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะเหือนเหือน
ถ่ายยังฟ้าบรรยากาศ
ใช่บรรยากาศเลย
อ๋อ
โอ้
นี่รถนี้กูเชื่อ
อือฮึ
ข้างหน้ามีรถโอ้ ขี่ดังไงล้อนะ ขี่ดังไงล้อ
ถ้าน้ำมันก็ไม่มี
โอ้ หนาว
แมนยู
นะ
แมนยู
แมนยูไซโซดู <laughs>
นี่นี่อยู่
โอ้
ก็แมนยูมีการจะบอกเลยจ้ะ บ้านโน
ท้ายป้ายนี่ครับ
วัดมือเลย
รับแร่บ่
เอ้ยตุ๊กตุ๊กเอ้ยตลับเลย
ไผเว้า นี่ก็ นี่ก็สิเป็นทางเข้าวัดนะ
ใช่
ไปไกลบ่ อ๋อ มีเรื่องว่านะโมโอนเจนึงลากขึ้นพ่อยหอยบ่อยากขึ้นล่ะ
มันมันอะไรจ้ะ
ฮะ เลี้ยวไส
เรื่องหุ้นตัวโซ่ใช่ไหม ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลย
ต้องหมูรักเลย
ฮะ
ต้องหมูรักเลย
บ่แท้
ต้องหมูรักเลย เราไป
เลี้ยวเลี้ยวบ่
เออบ่แม่นเรื่อง เห็นว่าวัดนี่
เจาะ
โอ้โห
โต โคตรหนักเลย วัดเมืองลับแลนี่
วัดแบบ คือว่า
ความ
ใช้บนจอดรถนะ
ยี่สิบเอ็ด อย่าคิดว่าร่างกายของเรายังแข็งแรง ยังไม่มีท่าทีเจ็บป่วย แล้วอายุยังไม่มาก ยังจะไม่ถึงที่ตาย ถ้าหากคิดอย่างนั้นนับว่าประมาทอย่างยิ่ง เพราะเนื่องด้วยชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง ทุกชีวิตย่อมเป็นไปตามกฎของกรรม อย่าพึงคิดว่าความมั่นคงของชีวิตแห่งร่างกายนี้จักมี ถ้าหากคิดเช่นนั้นก็เป็นการคิดผิดอย่างแน่นอน เนื่องด้วยชีวิตเมื่อเกิดมาก็ย่อมมีการเจ็บ
โอเคทุกคน
การตายเป็นของธรรมดา
นี่ก็สิเป็น โอ้ มาฮอดคนแรกเลย
เป็นได้ทั้งปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย
ถ้าไปซื่อ
ให้การศึกษาตามที่เป็น
ฮะ
ๆอือ
หลักกว้างๆ
ไปไส
จะได้ไม่เป็นการประมาทในชีวิต
มันท่าบักต้น
ฮะ
ท่าบักต้น
ให้กำหนดไว้เสมอว่าร่างกายหรือ
ถ่ายอยู่พู้น
อุ้ยพ่อไปยังทางบุญ
ขันธ์ห้า นี้เป็นเพียงที่อาศัยชั่วคราว
ถ่ายอยู่ในเป็นได
ต่อไปเมื่อถึงเวลาก็ต้องออกไปเสียจากร่างกาย เวลาเมื่อไหร่ตอนไหนก็พร้อมที่จะไป
ว้า
ถ้าหากร่างกายนี้จะพังลงไป
โอ้ วัดงามเลยทุกคนเลย
คำว่าการเกิดมามีร่างกายอย่างนี้จะไม่มีกับเราอีกต่อไป
ศาลา
ฝึกจิตให้มั่นคงให้เที่ยง
รถเพิ่นจอดอยู่ไสปกติ จอดอยู่ไสรถ
อย่าหวั่นไหวกับกฎของกรรมใดๆที่จะเข้ามากระทบร่างกาย
ม บ่แม่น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 เลยบ่แม่นบ่แม่น
หรืออายตนะ แล้วเพียงปล่อยวางให้เห็นธรรมดา
แม่
ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย
อ๋อ
ถ้าหากไม่มุ่งทำจิตให้เที่ยงให้มั่นคงภายในระยะสังโยชน์ ก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไรจะได้มีโอกาสเข้ามาถึง
คนยังบ่ทันลงมาเนาะทุกคน
แก่นของพระศาสนาอีก ให้คิดไว้เสมอว่าโอกาสดีเป็นของเราแล้ว จงอย่าคิดปล่อยโอกาสเหล่านี้ให้พ้นไป
หากะหกโมง
เป็นของเราแล้วจงอย่าปล่อยโอกาส
ถ่ายคลิป เรียบร้อยแล้วแหละ จะจบเลยบ่
แต่ว่าจะใส่ลึกแหละ ใส่แค่นี้แต่เรา
โอ้
ตั้งนี่ที่บนพวกเราสูงบนในในเราสูงลง ล็อกสาม ล็อกสามเราขึ้นไปแล้วที่ล็อกสาม
ไปมันรู้นะหัวใหญ่
นี่จ้ะ
ถ้าเขา
โอ้ยปะโค
ดินทรายมันเข้าไปในคุณ
มันบ่แม่นเราพื้นใส่ตัวเองไป
เรียบร้อย
ปะโค
เอาละ มาดูไหม เอา ตัวนี้ก็ตั้ง ตัวนี้ก็คือ มาเล่าดูด้วย เรื่องเล่าจบ
ว่าหยัง ตอนนี้ก็กำลังไหว้พระเนาะ ไหว้พระรับศีล
อีกอีก อืมทำไม ยิ้มยิ้มอีก พอแล้วได้ เจอนี่พอแล้ว เห็นหาถ่ายเหอะ
ธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ทอดก็ เป็นไง
มิ
ใจเธอระบาด
เอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวสาจารณะสัง สุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารเทสัทธาเทวมโน พุทโธภะคะวะเตสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทเตโกอากา เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัสสะตังเวทิตาโพเต เทเทสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโน
บ่บ่แล้ว
ภะคะวะโต
บ่เอาบ่เอา
สาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคา
เอาใส่อะไร เอาใส่ ถ้ามันบ่หมดจะก็ ใส่เธอละบาท
ทาปุริสาภุกลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรัง เขตังโล
เอาได้ไหม
กัสสะเตพระองค์สังฆามาภินิมิตสาวุตังสังฆาวิเม
บ่มี ไปนั้นมานี่ไปเลยครับ
ใช้เงินเธอละบาท
รัตเตนะมารังกาลังสุตังวาวิตินาสุตวามุนินโตตันเต ภวตุเตชยมังคลาเนนาราจิริงคทวารังอติอัต ทางภาวาติจังกวัตเนวสุทารุณังตังเมตังภูเสตาวิตินา มุนินโท
ใส่
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลาเนโอเกตะกะสวติอาจาตุสารุนันตัง เจโยสนะปะตังคุเลมาลวันตังอิติปิโส
เดี๋ยวคนยังบริษัท
ตัน
คนละบาทบาทสุดท้ายละ
ได้บุญไหม
สุดท้าย เอ้บ่ เอ้ดี
มา
ฟ้าฟ้าฟ้า ใช่
สิบหกพัน
เอาไปแล้วบ่
ซื้อยัง
อืม สิน
เอายังบ่ได้ทาย
ได้เลย
ซื้ออะไร ตัวซื้ออะไร โอ้
เอ้ย
โต
ได้ยอกก็
เอาเลย สิน
บุญ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาอ้อนเอาอ้อนจังไหน
ฮะ อ่ะฟ้อน
เย้
อ่ะฟ้อนฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งฟ้อน ฟ้อนเฮ็ด
ไปแล้วไปแล้ว
ไล่อันแหละ
มาขึ้นไป
อ่ะฟอนฟอนฟอนให้อันฟอนใช้กล้องไอ้โม จะรีดไหนลูก
อย่าไปอีกอย่าไปอีกอย่าไปอีกเต้นเลยเต้นเลย อย่าอย่า
มาพี่
อย่าไปอีกอย่าไปอีกอย่า
เต้นนี่
เต้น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 
ไม่นอกจากว่ามันรูดได้หนูจะเฮ็ดของอ้ายเด้อ
ไปเฮ็ดหยัง
มาไปให้แม่ปง
อืม
เออ เออ เฮ้ย
ผูกไว้ผูกไว้ มาสิมาสิท้ายให้มัน
โอ้มีสวนยางเนาะอยู่นี่นะ
อีหยังคะ
ที่หาบอนญาติก่อน นี่ไฮไฮไลท์มันมันอยู่บันนี้ละ
อะไร
นี่ อ่ะ
อันนี้ เนี่ยตัวอี
อธิษฐานในใจเนาะไฮไลท์มันนะ บ่ให้ไผได้ยินนำ หาสิอุทิศบุญไปหาไผก็ บ่มีบ่มีไผฮู้นำเนาะฮู้คนเดียว <laughs>
นะขออนุญาตแน่
ไร้สาระเลย
นะขออนุญาตแน่
อ่ะ เล่นกันยาท่าน นะโมสิเว้าหยัง นะโม อย่าว่าได้อัน เว้าคืออ้ายเว้านะเฮ็ดคืออ้ายเว้านะ
อืมคือไอ้เว่านั่นแหละคือจะเว่าแหละ <laughs> คือจะเว่าอะไร
เอ้บ่มีไผฮู้นำ <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะ
เจ้าอธิษฐานอย่างว่าไม่ดู
เอาพี่ บ่มีไผฮู้นำอ้ายกะอ้ายเว้าในใจอ้าย
เออเนี่ยสิเว่าให้นะ
ของนะโมเด้
บอจะเว่าก่อน
บ่บอก นี่โอ้เก้าโมง
เจ้าเจ้าอธิษฐานเนี่ย
บ่บอก
เฮ้ยอธิษฐาน เขาอธิษฐานอยากได้รถแต่งเจ้าเนี่ย
ไปอีกบ่ อยากได้รถแต่ง
เจ้าเนี่ย
อ้ายหั้น บ่บอกอ้ายนะ
เขาในอีโมเมนต์นั่น
โอ้ มีหยังนี่แมนยู <laughs>
เอ้ยเอ้ย
แมนยูได้มันก็
แมนยูสิเมอแล้ว
แมนยูจะกลับบ้านนะ กลับบ้านไปนอน
เว้ย
โอ้จบแล้วคลิปนี้ก็ได้ ลาไปเบิ่งคลิปนี้จบฝากกดไลค์กดติดตาม คือเก่า ตอนนี้ก็กำลังสิกลับบ้านเนาะ เมื่อนอน